สวัสดีครับ
ครับ พวกผมกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพยัพเชียงใหม่ สาขา วิศวกรรมอุตสาหการ วันนี้นะครับ พวกผมจะมานำเสนอนวัตกรรมใหม่ขึ้นนะครับ ชื่อว่านวัตกรรม เรือรดน้ำสนามหญ้าอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มคือผมนะครับนายวัฒนาเปียสุภาครับ
ผมนายวิสรุตรัตมาครับ
ผมนายศักดิ์ชัยมูลแก้วนะครับ
ผมนายวิศรุต ม่วงกลางครับ
ซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าที่มาของเรือที่เราได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่นี้ขึ้นนะครับ จะเป็นยังไงครับ เราไปดูในขั้นตอนต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุเมธจวนะนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นสมาชิกกลุ่ม นวัตกรรมเรือรดน้ำสนามหญ้าอัตโนมัตินะครับผม ก็ผมจะมาพูดถึงที่มาของนวัตกรรมนะครับ ก็ ปัญหาจริงๆเลยนะครับ ก็อยู่ที่สาขาวิศวกรรมอุตสาหการนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพยัพเชียงใหม่นะครับ ก็คือหน้าสาขานะครับได้มีคลองนะครับ แล้วก็มีการปรับภูมิทัศน์ มีการปลูกหญ้านะครับ ข้างริมคลองนะครับ แล้วก็จนต้องมาถึงการดูแลรักษานะครับ ก็จะมีการติดสปริงเกอร์นะครับเป็นแต่ละจุด แล้วก็ ด้วยแรงดันน้ำนะครับที่ไม่เพียงพอนะครับ ดังนั้นจึงเปิดสปริงเกอร์พร้อมกันทั้งหมดไม่ได้นะครับ ก็คอยมาเปิดปิดทีละตัวนะครับ จึงทำให้เสียเวลานะครับ แล้วก็เสีย ใช้เวลานานนะครับ แล้วก็เสียเวลาคนนะครับ ที่ต้องมาคอยเปิดปิดนะครับ กลุ่มของกับผมนะครับ จึงได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้นะครับ ก็เลย คิดนะครับ รวบรวมความคิดกันว่าจะสร้างเรือที่ใช้รดน้ำอัตโนมัตินะครับ ก็จะช่วยในการประหยัด เวลานะครับ ก็คือมีเพียงแค่คนมาเปิดนะครับ เรือนั้นก็จะรดน้ำอัตโนมัติได้เอง แล้วก็จะหยุดการทำงานของเองนะครับผม ก็ จึงเป็นความคิดใหม่นะครับ ที่ผม ที่จะอยากจะสร้างให้กับสาขานะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า ส่วนประกอบของเรือที่ผมกลุ่มของผมได้สร้างขึ้นมานั้น มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับผม
นี่คือหน้าตาของเรือต้นน้ำอัตโนมัตินะครับ ที่กลุ่มของเราได้ออกแบบและสร้างขึ้นมาครับเรามาดูส่วนประกอบหลักกันนะครับ ก็คือจะมีตัวเรือ แล้วก็ฝานะครับ ชุด พ่นน้ำนะครับ จะมีสปริงเกอร์กับ ไดดูดน้ำนะครับที่เป็นมอเตอร์ใช้ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ 12 โวลต์นะครับ มีชุดขับเคลื่อน ชุดแบตเตอรี่ แล้วก็ชุดควบคุมนะครับ แบตเตอรี่เราใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 45 แอมป์นะครับ มอเตอร์ เราใช้อยู่ที่ความเร็ว 300 รอบนะครับซึ่งเป็นมอเตอร์กระแสตรงเหมือนกัน อันนี้เป็นชุดขับเคลื่อน จะประกอบด้วย roller 3 ลูกนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวปรับระยะของความตึงหย่อนของสปองอันนี้เป็นชุด ควบคุมสายสลิงนะครับ เพื่อให้เชื่อมต่อกับสวิตช์นะครับ ส่วนสวิตช์นี่เป็นระบบควบคุมนะครับ ส่วนหลักๆก็จะมีอยู่ อันนี้เป็น main switch เมื่อเปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของสวิตช์ปิดเปิด ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดควบคุมความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ ซึ่งจะสามารถปรับความเร็วรอบให้ความเร็วรอบสูงรอบต่ำตามที่เราต้องการได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งต่อไปนะครับ
มาถึงขั้นตอนการติดตั้งสลิงนะครับสำหรับการติดตั้งสลิงครับ จะมีอยู่2ส่วนครับ ก็คือส่วนแรกคือสลิงนะครับ ซึ่งเราจะใช้สลิงที่มีขนาดความโตประมาณ 4 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ตัวจับยึดกับกำแพงนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ครับที่สามารถจับยึดได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับเราสามารถจะปรับขึ้นลงได้นะครับ ตามระดับน้ำนะครับ ครับซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะยึดติดกับสะพานครับ ซึ่งความยาวของคลองนี้ ก็จะอยู่ประมาณที่ 27 เมตร ถึง 30 เมตรนะครับ ส่วนระดับของสลิงนะครับ ก็สามารถปรับได้ตามความเหมาะสมนะครับ ของเรือครับ ที่จะทำการประกอบครับ ครับแล้วจากนั้นเราก็ไปดูขั้นตอนการประกอบเรือเลยนะครับ
ครับหลังจากที่เราได้ไปดูการติดตั้งสลิงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาติดตั้งเรือนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ เรือจะมีตัวนี้อยู่เพื่อประคองการสมดุลนะครับ ไม่ให้เรือมันเหลซ้ายเหลขวานะครับ เราก็นำสลิงนะครับ ที่เพื่อนตึงเมื่อกี้เสร็จนะครับเราก็มานำใส่รอกใส่ roller นะครับ3ตัวนะครับ roller ความสูงของสลิงกับเรือนะครับ ต้องสัมพันธ์กันนะครับ มันต้องเช็คดูนะครับ ว่ามันสัมพันธ์กันแค่ไหนนะครับ ดูว่ามันจะขนานกันหรือเปล่านะครับมาติดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ปรับนะครับ ปรับให้ได้ความตึงที่เหมาะสม อันนี้ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมความตึงพอประมาณนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่จะเป็นกลไกในการสับสวิตช์นะครับ เวลาเรือเคลื่อนมาจะชนตัว marker นะครับ ชนตัว marker ปุ๊บนะครับ ก็จะมาชนตัวสวิตช์ให้เซตให้เรือวิ่งกลับนะครับ แต่เราต้องการที่จะให้เรือไปแล้วก็กลับหยุดเองนะครับ มันก็จะสัมพันธ์กับตัวนี้นะครับ สัมพันธ์กับตัวนี้นะครับ ตัว marker ข้างในชนปุ๊บนะครับ มันจะชนพร้อมกับตัวนี้ทันทีนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัวหยุดเรือให้เรือหยุดการทำงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวเซตพร้อมที่จะเปิดใช้งานในครั้งต่อไป
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแบบเดิมเขารดน้ำสนามหญ้ากันยังไง ตามผมมาดูเลยครับ ออกแล้วครับ รอครับช่วงนี้คือรอ ให้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนสถานที่ไปใช้อีกสปริงเกอร์อันหนึ่ง ถึงเวลาครับ ไปเปลี่ยนสปริงเกอร์อันหนึ่งก่อน นี่ครับอุปกรณ์กันน้ำครับ ไปกันดีกว่า เปียกหมดเลยครับ
เป็นอะไรครับมีปัญหาอะไรครับ
เปียกน้ำครับสายสปริงเกอร์ต้องไป เปิดแต่ละตัวติดตัวนี้เปิดตัวนู้นอีก
อ๋อผมมีนวัตกรรมของผมมาแนะนำครับเรือรดน้ำต้นไม้ครับ
น้ำครับ อะไรเหรอครับ เป็นยังไงครับ
ไปดูกันเลยครับ
อันเนี้ย
นี่คือผลงานของผมครับนวัตกรรมเรือรดน้ำต้นไม้ครับ
มันเป็นยังไงเหรอครับ
การทำงานก็คือเปิดสวิตช์นะครับตัวสีขาวครับไปแล้วมันจะไปชน กับแล้วก็กลับด้านหมุนมานะครับ แล้วก็ปิดพอดีนะครับ
ไหนลองใช้งานให้ผมดูหน่อยสิครับ
ดูนะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เรือก็จะไปครับ
I see this life like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is so.
ใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงผม confirm ครับ